Xiaomi สิบสาม และ สิบสาม Pro มีลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดการณ์ว่ามาพร้อมกับกล้องที่พัฒนาร่วมกับ Leica และชิปเซตตัวแรงรุ่นใหม่ นั่นคือ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ครับ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro สิบเอ็ด ที Pro Plus จัดเต็มด้วยการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชิปเซต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ และหน้าจอที่ลื่นไหล Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในราคาเริ่มต้น เก้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีข่าวลือมาสักระยะหนึ่งนะครับ Xiaomi ก็กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของเขา ในชื่อว่า Xiaomi สิบสาม และ Xiaomi สิบสาม Pro อยู่ในขณะนี้ ล่าสุดดูเหมือนว่าอาจจะได้เห็นสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่น มีการเปิดตัวให้เห็นกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ได้มีสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นเลยภายใต้รหัสโมเดล สองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สาม ซี และ สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง สาม ซี และจะมีอีกสองรุ่นด้วยนะครับ ซึ่งเป็น IMEI ข้อมูลต่างๆเนี่ยระบุว่า เป็นเลข no name นะครับ หรือ no model ที่ลงท้ายในตัวของ C เนี่ยจะหมายถึง Xiaomi สิบสาม และ Xiaomi สิบสาม Pro ที่ถูกวางขายในประเทศจีน ส่วนสมาร์ทโฟนรหัสที่ลงท้ายด้วยอักษร G เนี่ยหมายถึงรุ่นที่ใช้ขายทั่วโลกหรือว่า global นั่นเอง ซึ่งจากรหัส code name ที่สื่อต่างประเทศระบุมาเนี่ยจะบ่งบอกว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยมีฐานข้อมูลของ IMEI นะครับหรือ IMEI ที่มีการส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนว่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนสำหรับมือถือ Xiaomi สิบสาม และ Xiaomi สิบสาม Pro แต่ในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลให้เราได้ทราบมากมายนักจากทาง Xiaomi นะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่ามือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้ รวมถึงอาจจะมีกล้องที่พัฒนาร่วมกับ Leica เป็นรุ่นแรกของทางค่ายก็ได้ โดยทั้งสองแบรนด์เนมนี้เนี่ยมีการจับมือร่วมกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi แล้วก็ Leica เอาเป็นว่าเรามารอดูกันดีกว่า อนาคตเนี่ย Xiaomi ที่มี Leica เข้ามาช่วย กล้องถ่ายภาพนั้นจะมีคุณภาพประมาณไหนกันแน่ เดี๋ยวเปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุด Redmi ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เน้นในเรื่องของสเปคที่แรงและราคาที่วางจำหน่ายเข้าถึงได้ไม่ยาก นั่นก็คือรุ่นของ Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro และ Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro Plus ครับ มาทีเดียว สอง รุ่นเลย เจ้าตัว Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro และ สิบเอ็ด ที Pro Plus จะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ซึ่งมีขนาด หกจุดหก นิ้วครับ โดยมีความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ระดับ Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เพื่อช่วยในการแสดงผลที่ลื่นไหล โดยสามารถปรับค่า Refresh Rate อยู่ที่ระดับ สามสิบ เฮิรตซ์ เพื่อช่วยประหยัดพลังงานในการใช้งานได้ ในส่วนของประสิทธิภาพการทำงาน Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro และ Pro Plus นั้นจะมาพร้อมกับชิปเซตหน่วยประมวลผลจากค่าย MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ทำงานควบคู่กับ RAM มาตรฐาน แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แปด กิก และหน่วยความจำ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก ด้วยกัน โดยส่วนแตกต่างนะครับ ทั้งสองรุ่นในเรื่องของแบตเตอรี่ ตัว Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro Plus จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ รองรับระบบการชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพียงแค่ สิบเก้า นาทีเท่านั้นเองครับ ส่วน Redmi Note สิบเอ็ด Pro นะครับ สิบเอ็ด ที Pro รุ่นปกติเนี่ยสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ หกสิบเจ็ด วัตต์ โดยเขาให้แบตเตอรี่เนี่ยมาที่ ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์ อีกหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นพิเศษก็คือ Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro Plus ตัวนี้จะมีรุ่น Astro Boy ด้วยนะครับ เจ้าหนูปรมาณูจากการ์ตูนในตำนาน มาเสริมความสวยงามในรุ่นนี้ด้วย ในเรื่องของมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสาม ครับ กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ISOCELL จี ดับเบิลยู หนึ่ง Ultra Wide แปด ล้านครับ Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าเซลฟี่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของราคากันบ้าง รุ่นเริ่มต้นและ Redmi Note สิบเอ็ด ที Pro เฉยๆนะ RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันสองร้อย บาท ในขณะที่ Note สิบเอ็ด ที Pro Plus RAM แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองพันเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทครับ และรุ่น Astro Boy Edition RAM แปด กิก หน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจ หวังว่าเอาเข้ามาขายในไทยนะ เพราะว่าสเปคดีมากๆเลยทีเดียวครับในรุ่นนี้ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย